สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเข็มขัดหนังผู้หญิงรุ่น B สามสิบสาม ค่ะ มี ห้า สีนะคะ แดง ชมพู ขาว ดำ น้ำตาลค่ะ แถมฟรีตัวล็อกเข็มขัดให้ทุกสีเลยนะคะ รุ่นนี้ใส่แล้วช่วยปรับลุคให้ดูสดใสยิ่งขึ้นนะคะ ความยาวรวมหัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เซนค่ะ รองรับขนาดเอวสูงสุดได้ถึง สามสิบแปด นิ้วนะคะ หัวเข็มขัดผลิตจากโลหะอย่างดีนะคะ รูปทรงทันสมัยค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ สายเข็มขัดผลิตจากหนังสังเคราะห์ค่ะ ใส่ง่ายถอดสะดวกนะคะ ขนาดเล็กใส่สบายไม่อึดอัดเวลาลุกนั่งนะคะ หากสายยาวไปลูกค้าสามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้นะคะ เพียงไขน็อตด้านหลังออกค่ะ ก็สามารถนำสายออกมาตัดสั้นได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีการรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ